มันเด้ แม่นบ่แม่
ไปได้แม่ไปหลับ
กราบสบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะ บรรยากาศยาม
หลงลืม
เที่ยงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านฮอดเฮือนเฮาแล้ว มาฮอดบ้านฮอดเฮือนเฮาแล้ว ไผมาเนาะพี่น้อง เบิ่งนำกัน คือมีรถมาจอดหน้าบ้าน
หับเอาเอื้อยนะแม่ หับเอาน้องนะแม่
แม่นผู้ใดแน่เนาะ โอ้
ถุงเดียวบ่ลูก
มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เร็วกัน
ไผมานี่
เต่า
โอ้ คนมาแต่กรุงเทพฯ ไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งทรงนี่สิแม่นอยู่ดอก เบิ่งทรงนี่สิแม่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย คนมาแต่กรุงเทพฯ น้องบิ๊กบูมเนี่ย <laughs> โอ้ บิ๊กบูมก็มาลาดอีก นี่ แม่นไผนี่ฮะ โอ้ มีแขกมาเยี่ยมมายามเฮือนอีกเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีแขกมาเยี่ยมมายามเฮือน กินข้าวกินน้ำสามัคคีพี่น้อง
สบายดีปะลุง สบายดีพี่น้อง
อ๋อ น้องเต่ากลับมาจากกรุงเทพฯ แล้วพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง ได้ถุงบักใหญ่หนึ่ง ปุ้ย
บ่มีคนกินดอก มีแต่เจ้าอะไร เขากินเขาบ่อยาก จมไปลูก จมไป
โอ้ น้องบิ๊กบูม น้องบิ๊กบูมมาตรวจสอบ มาฮะ น้องบิ๊กบูมมาตรวจสอบว่ะ โอ้ย อ่อนแอแล่บักคักบาดนี่ บ่มีปืนฉีดน้ำ โอ้ย ลุบทึน ลุบทึนอันนี้ฮะ เด้ ปืนฉีดน้ำหาเขาโค่นขึ้นมาเลยฮะดิฮะ ป้าบางบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย
โอ้ย แก้ได้อยู่บ่ เจ๊
น้องเต่ามาฮอดแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
พู้นนะ ได้หยังแน่นี่ฮะ โอ้
น้องน้อย
เด้ นั่น นั่น โอ้ แม่นะปืนฉีดน้ำ <laughs> โอ้ย อยากหายอีกแล้ว บิ๊กบูมอยากให้บ่มีปืนฉีดน้ำ เบิ่งบาดนี้ เบิ่ง เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งดูฮะ โอ้โธ่ ได้ของคักโพดแล้วนี่ฮะ โอ้
โอ้ ซื้อเกิบงามให้น้องมอย
ได้ 3 วัน
กำหนดให้บ่ฮอด 3 มื้อ
ได้ไหม 3 วัน
โอ้
นั่งนะบอย
นั่งพัก
โอ้ น้องบิ๊กบูมนี่ แจ๋วเลย
โอ้ ยิงกันบ่ได้เด้อนี่ ป้าลุงให้พาได้เอาบ่ได้มี
นี่เด้อ เอาน้ำใส่พี่เด้อ น้ำเด้อ มันใส่น้ำได้นี่
โอ้ นี่ใช้ให้เบิ่งฮะ ปอโธ่ ได้สไนเปอร์อีกผู้ อ๋อ สไนเปอร์มาสับสิยิงแล้วบาดนี่ บ่ได้ติดกล้องบ่ ฮะ
โอ้ย เห็นนั่นนี่อยากได้บ่ลูกบ่
อ๋อ คักอีหลีอันนี้ ป๊าด บิ๊กบูมได้ของคักแล้วบาดนี้
ของอ้ายลูก ของอ้าย
โอ้
ของอ้าย
เดี๋ยวเจอมาให้มอยอีก
ไปลอยน้ำนำกัน
โอ้ย ผู้ได้ของมาหลายเติบ ได้ของฝากของต้อน ไผได้หยังแน่แหละ เออ ป๊าดโต
มันดุแท้ๆ ได้เห็ดค่ะ บ่บอยเอ้ย เว้านกค่ะ มันดุแท้ๆ ได้เห็ดค่ะ
ได้ของฝากของต้อนมาเยอะแยะเลย ไผได้หยังแน่ ให้น้องจับแน่ลูก บ่ อยากได้ปืนฉีดน้ำเขาอีก
เจ๊เต่าแจก
ของยายชุก
โอ้ย ขอบใจเด้อหลาน
นี่
ของยายอะ ของเจ๊ชุก
โอ้ย ป้าของยายจืด
โอ้ โต้ ถ้าแม่ก็ได้ของฝากของต้อน ใช้เบิ่ง
เสื้อพี่น้องเอ้ย ซื้อมาฝาก
ซื้อมาหลายก็บ่ได้ คนหลายปลาลงเลย
อันนี้
คนหลายแฮง
เด้ เราก็มาแต่กรุงเทพ
มาแต่มื้อวานนี่คือกันนั่นแหละ
เอามาพร้อม
ถึงมื้อนี้ก็ยังหลายอยู่บ่ครับ มื้อนี้ยังหลายอยู่บ่
หลายกว่าเก่าอีก
มื้อวานยังหลายคัก มื้อวานเนี่ย โอ้ย
โอ้ย มื้อนี้น่ะ รถข้ามมาสวรรค์จนบ่มีเอารถ
เออ
แถวก็ตากแดด
โอ้ เฮานี่คันอยากมาบ้านนี่ บ่มีรถเฮาก็ย่างเด้ <laughs> บ่มีรถเฮาก็ย่างเด้
แล้วซื้อมาปลูกก่อน
โอ้ น้องแพรได้หยังน้องแพร โอ้ ใช่ฮะ อ๋อ ได้ของฝากของต้อนให้เกิบ
โอ้โธ่ ได้ของต้อน เอ้ย ตี้ เอ้ย ตี้ เอ้ย ตี้
โอ้
ได้ของฝากเลยเว้ย ใช่น้องบูมเนาะ มันคิดหนักนะ
มาแล้ว
เอ้า อยากได้
ได้ของฝากแล้ว
ได้โทรศัพท์ใหม่อีก
ใหม่ค่ะพ่อ
เออ บิ๊กบูมสิบ่จัดการเป็นเจ้าของเบิ่ง
บิ๊กบูมแล้วทำลาย
บิ๊กบูมสิบ่จัดการเป็นเจ้าของเบิ่งติ๊กต็อกบ่เนาะ
ป้าลูกเอ้ย แล้ว
<laughs>
บ่ เฮาสินั่งเตียงพี้
ญาติ
เฮาสินั่งเตียงพี้
อากาศก็แบบยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย ก็ไคแน่ แต่ว่ามีฮ่มไม้ฮ่มตอกนี่แหละ พอได้เซา พอได้ส้นฮ่มเซา เงามันเนาะ เอ้า จัดการมึงดูบิ๊กบูม สายหลุด เออ
พ่อมึงซื้อโทรศัพท์ใหม่
นี่
โอ้ย กระยานนะ
โอ้
โอ้ กูไม่ได้หลิน
กะยานะ เพิ่นว่าเพิ่นได้ปืนฉีดน้ำแล้วเพิ่นบ่สนนะกับโทรศัพท์
ไปนะ
โอ้
อันนั้นคุยจะหลัง
เอา อยากได้ อยากได้
มื้อนี้ ลูกเขาซื้อมาเลย
เอานี่ เป็นคนแปลงให้น้องบิ๊กบูม
จนเสียคอเลยลูก
มา เอาอีก
โอ้ ได้ของมักแล้วบัดนี้
เออ ถือก็มาน้องมันเป็นเนาะ
ข่อยก็ข่อยสิอยากให้อันตากแห้งเจ้าเมือบ้าน
น้าไพเพิ่นก็ใส่จิหล่อพี่น้องเอ้ย กับไอ้อุ้ย
สบายดีพี่น้อง
ไปขุดจิหล่อมามื้อนี้กะ
จิหล่อพี่น้องเอ้ย ฝากพี่บอย ฝากพี่บอยมาอัน ให้คุณยาย
เพิ่นเอามาฝาก โอ้ น้องบิ๊กบูม มายิงมึงดูฮะ หลานน้อยก็อยากได้นำน้องบิ๊กบูม
เอากันบาท
จิหล่อก็มีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย โตใหญ่งามเลยเนาะ เอาอุชั่ว นี่
เป็นหยัง เป็นหยังนะ
มีโตงาม มันสิเป็นปีกเลยเนาะนะไพ่
เป็นแล้วก็มีพี่น้องเอ้ย
โอ้ เบิ่งโตมนี่ คักกะลีพี่น้อง เฮ็ดกินเพลนำแน่แหละ ได้บักหลายเนี่ย โอ้ แม่น้องแพรกะเอาอันนั้นมาล้าง แม่น้องแพรสิเฮ็ดหยังตัวน่ะ โอ้ ใส่จิหล่อ โอ้ คักๆๆ พี่น้องเอ้ย จิหล่อ โอ้ น้องบิ๊กบูม
ยายคันได้ของฝาก ค่อยนำเข้า เว้นว่าสิได้ของฝาก
มื้ออื่นเพิ่นวางแผนกันว่าสิไปกินข้าวอยู่ป่าว่ะ ไปกินข้าวอันอยู่ป่าอยู่หนองพี่น้องเอ้ย
ไปตะลุงพุ่นบ่
แม่นแหละ บ่อนเฮาไปหว่านแหพุ้นแหละ หาปลากินข้าว
ถือหม้อถือเป็นงัวถือน่ะไปเนาะ
แม่น ขี่รถไถไป ขี่รถไถไปเลยกะ เฮาก็สิขี่รถจักรไปนำหลัง
ถือสะดุ้งไปนำ
โอ้โต ได้หลายคักพี่น้องเอ้ย นี่ แจ๋วเลยพี่น้องเอ้ย
มีบ่บ่อนตึกสะดุ้ง
ไปเก่าแล้ว
เอาละพี่น้อง ผลงานได้หลายเติบมื้อนี้ โอ้
หมู่เอื้อยฝากมา
เออ
ใหญ่น่ะ
สามถุง
เก็บเครื่องลงแต่รถน่ะ
ได้ของฟงของฝากเยอะแยะมากมายพี่น้องเอ้ย ได้ครบสุดแล้ว
มันขึ้นมาแล้ว
ไปบุ้ม
ยืม
มื้อบ่ได้ไปขุดจิหล่อ ได้ไปกินปลา
ไปนะ ไปดีปลาลุง
มื้ออื่นไปกินปลา ไผสิไปนำแน่ ชกมือขึ้น บิ๊กบูมสิไปบ่ บิ๊กบูมสิไปบ่ ไปกินปลา พู้นแล้ว โอ้ บ่ลุงไปงมปลาค่อใหญ่พู้น
โอ้ เกิบกะน้อยกว่าตีนแล้ว
เอาละ สำหรับคลิปนี้สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อน สบายดีพี่น้อง